อุ้มท้องมา 9 เดือนว่ายากแล้ว หลังคลอดนี่ทั้งเหนื่อยและหนักใจกว่า ไหนจะมาเจอปัญหาไม่มีน้ำนมให้ลูกหลังคลอดอีก ความรู้สึกเป็นแม่ที่ไม่ดีมันเข้ามาในหัวทุกวันเลยครับ ตอนนั้นไปเจอรุ่นน้องที่เพิ่งมีน้อง นางก็บอกว่าให้ลองเจสซี่มัม JessieMum เขาช่วยบำรุงและเพิ่มปริมาณน้ำนมแบบเน้นๆ บ้านไหนน้ำนมไม่มาปั๊มนมไม่ออก ไม่มีนมให้ลูกดื่ม อยากสต็อกน้ำนมไว้ให้ลูกตอนไปทำงาน ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยครับ เขาไม่เป็นอันตรายครับ เพราะมีสารสกัดจากสมุนไพร ปลอดภัยต่อคุณแม่มากๆเลยครับ จะผ่าคลอดหรือคลอดธรรมชาติก็ทานได้ อีกตัวคือเจสซี่ไมล์ ตัวนี้ช่วยเรื่องป้องกันท่อน้ำนมอุดตัน แม่ๆเพิ่งคลอดที่ผมเจอคือบางคนน้ำนมอะมีครับ แต่ท่อน้ำนมอะมันอุดตัน เวลาปั๊มน้ำนมก็ไม่ออก หรือบางคนที่ชอบกินของหวานของทอด ปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้า ขาดการปั๊มนมแบบเต้านอน ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ท่อน้ำนมอุดตันได้ครับ ต้องไปบีบไปนวดทีนี้ก็เจ็บอีกครับ ซึ่งเจสซี่ไมล์เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้เลย วิธีทานง่ายๆ JessieMum ทานก่อนอาหาร 1-2 เม็ด เจสซี่ไมล์ทานหลังอาหาร 1-2 เม็ด ทานช่วงเช้าหรือเย็นก็ได้ครับ แต่แนะนำว่าทานในช่วงเช้าดีกว่า เผื่อลืมด้วยครับ ทำควบคู่กับการปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมงจะดีมากๆเลยครับ ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ เพราะการมีลูกเราต้องเรียนรู้ไปทั้งชีวิตเลยครับ